ขาเผือกไม่ได้พัก เพจดังทิ้งบอมลูกใหญ่กลางโซเชียล ทำชาวเน็ตจับตาสื่อถึงคู่ไหนอีก ด้านตุ๊กกี้สุดารัตน์โผล่คอมเมนต์ เรียกได้ว่ามีเรื่องร้อนสะเทือนวงการออกมาแบบไม่ให้ขาเผือกได้พักเลยทีเดียว เพราะบางข่าวยังไม่ทันได้ผ่านพ้นไป ก็มีเรื่องใหม่ออกมาเสิร์ฟให้ขาเผือกตามหากันแบบรัวๆ ซ้ำแต่ละประเด็นนั้นก็ยังถูกจับตาอยู่ไม่ใช่น้อย อย่างล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอย108 ก็ออกมาทิ้งบอมลูกใหญ่อีกรอบทำเอางานนี้ชาวเน็ตต้องรีบทำการบ้านด่วน โดยเจ๊มอย108 ก็ทำเอาขาเผือกไม่ได้พักได้ออกมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่กลางโซเชียล กับข้อความว่า เวลาจะบอกเลิกใครไม่ต้องไปขอโทษเขาหรอกความหมดรักไม่ใช่ความผิด และยังได้เขียนแคปชั่นอีกว่า การหมดรักไม่ใช่ความผิดการ move on มีใหม่หลังเลิกแบบหนึ่งก็ไม่ผิดเช่นกัน วูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียทุกวงการ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไป ขาเผือกก็ตามหาให้วุ่นว่าสื่อถึงคู่ไหนอีกหรือเปล่า และยังได้เข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับกดไลค์กันอย่างมากมาย อาทิไม่รักก็บอกไม่ใช่นอกใจ บางครั้งเราขอโทษเพราะเราเห็นเขาเสียใจครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราผิด การเอ่ยปากขอโทษมันไม่ได้เปลืองชีวิตอะไรนักหนา มารยาทอะครับนิดนึง หมดกับคนนี้แต่ไปมีใหม่กับอีกคน และนี่คือความมักมากของคน ได้เกรด4ค่ะ ครู คนที่ move on ก่อนมักจะถูกมองว่าเป็นคนผิดเสมอ อีกทั้งนักแสดงชื่อดังอย่าง ตุ๊กกี้สุดารัตน์ก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์อีกว่าจริงๆไม่ต้องขอโทษใครด้วย ส่วนจะเป็นคู่ไหนก็ต้องจับตาดูกันต่อไป